เป็นชีวิตติ่งที่คอมพลีทแบบสุดๆ เลยทีเดียวครับสำหรับหนุ่มเต้ย พงศกรนะครับมีโอกาสได้ถ่ายรูปคู่กับศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ อย่างพี่แจ็คหรือว่าแจ็คสัน หวังนั่นเองครับซึ่งงานนี้นะครับหนุ่มเต้ยเองก็เผยว่ามันคือความฝันเพราะไม่คิดว่าแจ็คสันเองจะหยุดรถแล้วก็ลงมาถ่ายรูปด้วยละครับ
คือตอนนั้นอ่ะมันเป็นอะไรที่มันแบบ เขาจะขับรถออกไปแล้ว ผมก็ให้สัมภาษณ์อยู่กับทาง Workpoint กำลังแบบสัมภาษณ์อยู่แล้วก็หยุดการสัมภาษณ์เพราะว่าพี่แจ็คสันไป เราก็เลยต้องโบกมือ bye bye พี่เขาปรากฏว่ารถเขากำลังจะเลี้ยวไปแล้ว รถเขาหยุด ก็คิดว่าเลี้ยวไม่พ้นผมก็คิดว่าเลี้ยวไม่พ้นเขาถอยหลังมาเพื่อจะตั้งลำใหม่ปรากฏว่าเขาถอยหลังมา เฮ้ยมันใช่เหรอมันใช่เหรอหรือผมยืนตัวแข็งเลยนะตอนนั้นอะแต่ปรากฏว่ามีพี่กาดอะเขาลงมาแล้วก็เปิดประตูให้พี่แจ็คสัน หวัง ลงมาเสร็จแล้วเขาก็วิ่งลงมาคือ มันเหมือนความฝันอะ มันไม่คิดว่ามันจะแบบ ไม่คิดว่าพี่เขาอะ พี่แจ็คสันอะเขาจะวิ่งลงมาหาเราแล้วก็มาขอเรา ให้เราถ่ายรูปกับเขา
เขาไปคุยอะไรกับเราไหมพูดทักทายอะไรกับเราไหม
บอกได้เลยว่าผมไม่ได้ยินอะไรเลยทุกอย่างมันวิ่งหมดเลยมันวิ่งมันเหมือนมันแบบ ถ้าเหมือนในหนังมันคือเป็นภาพที่แบบ ทุกอย่าง slow แล้วไม่ได้ยินเสียงได้ยินแค่เสียงอี อย่างเงี้ยแล้วเขาก็วิ่งมาเขาแบบถ่ายรูป ผมยังจำ moment ได้อยู่เลยตอนทำงานก็เขาก็ ริบโทรศัพท์มือถือหมด ก็ไม่มีใครได้ถ่ายรูปคู่ด้วย ก็ไม่คิดว่า ผมจะได้มีโอกาสถ่ายรูปกับพี่เขา
และนอกจากความประทับใจแบบสุดๆในวันนั้นนะครับจนทำให้เกิดโมเมนต์การไปส่งพี่แจ็คกลับบ้านตามมาครับ
พี่เข้ามาแล้ว
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ